ในที่สุดซีซั่น5 ก็ได้อัปเดตอย่างเป็นทางการกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Black Clover Rise of the Wizard King นั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าในซีซั่น5เนี่ยมีการมาของหลากหลายตัวละครมากๆครับ นอกจากเป็นตัวละครซีซั่นแล้ว ยังมีในส่วนของตัวละคร rate up ที่มีการปรากฏตัวใน teaser การอัปเดตกันด้วยนะครับทุกคน ซึ่งใน part นี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูข้อมูลการอัปเดตตัวละครประจำซีซั่น5และที่สำคัญครับเราจะพาเพื่อนนะครับไปหาแหล่งเพชรฟรีในซีซั่น5ซึ่งบอกเลยครับว่าสามารถหาเพชรได้เป็นหมื่นเพชรเลยก็ว่าได้ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วตอนนี้นะครับซีซั่น5ก็ได้อัปเดตอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมซึ่งใน part เนี้ยผมจะพาเพื่อนนะครับมาสรุปอัปเดตภายในตัวเกมนะครับว่ามีเพชรอะไรบ้าง มีตัวละครอะไรมาบ้าง และมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างในซีซั่น5ซึ่งบอกเลยครับในซีซั่น5เนี่ยมีตัวที่หลายๆคนรอคอยมาแล้วนะครับทุกคนโอเคครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของเพชรกันหน่อยละกันนะครับสำหรับเพชรฟรีภายในเกม อันดับแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆทำการอัปเดตเสร็จนะครับคุณจะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรในส่วนของการอัปเดตหรือว่าชดเชยการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับก็สามารถกดรับ และใครที่ใช้กุญแจพบพานในซีซั่นที่แล้วไม่ครบนะครับตัวเกมก็จะทำการส่งกุญแจพบพานให้เพื่อนๆคืนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆครับนะกดรับเพชรกันเลยดีกว่าชดเชยเซิร์ฟเวอร์นะครับ380 เพชรอันนี้คืออัปเดตปุ๊บเราได้เพชรเห็นไหมครับตอนนี้เพชรผมก็เด้งมาอยู่ที่ประมาณ 3,965 เม็ดแล้วนะครับก็คือรวมกับเพชรอันเก่านะและนอกจากนี้ครับในส่วนของกิจกรรมนะครับตัวเกมก็มีกิจกรรมมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ raid นะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญครับมันมีการเพิ่มในส่วนของเนื้อเรื่องบทที่ 9 กันด้วยนะครับทุกคนเมื่อเพิ่มเนื้อเรื่องในส่วนของบทที่ 9 เนี่ยเราจะได้รับเพชรเพิ่มอีกประมาณ 1,200 เพชรนะครับพร้อมกับในเรื่องบทที่ 10นะครับที่จะอัปเดตมาพร้อมๆกันโห แค่นี้เราก็ได้เพชรประมาณ 2,400 เม็ดแล้วนะครับ เกือบหมื่นแล้วนะทุกคน นอกจากนี้ครับ อย่าลืมว่าเวลาเราได้เพชรนะครับ ก็จะมีในส่วนของการสะสมแต้มดาวนะครับหรือว่าเคลียร์ดาวในด่านหลังๆเนี่ยเราก็จะได้รับตั๋วอีก 10 ใบ และการเคลียร์ด่านเนี่ยหรือว่าการสะสมดาวเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเพชรประมาณ 500 เม็ดนะครับผมแต่ละด่านนะครับโอ้โหรวมๆแล้วเป็น 1,000 เม็ดแล้วนะทุกคน นอกจากนี้อ่ะยังมีในส่วนของกิจกรรมอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lucky Clover นะครับผมในนี้ก็จะได้รับของรางวัลซึ่งของรางวัลก็จะมีแบ่งเป็นตามระดับเลยครับ 1 2 3 4 5เนี่ยรอบที่ 5เนี่ยเราจะได้เพชรมาอยู่ที่ 50 เม็ดนะและรอบที่ 9 เราจะได้มาอีกประมาณ 50 เม็ดนะครับรวมๆเป็นแล้ว 100 เม็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเพชรที่เราจะได้รับจากกิจกรรมทั้งหมดนะครับจริงๆก็จะมีอีกกิจกรรมอื่นๆที่จะมีการอัปเดตตามหลังมาเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ในส่วนของซีซั่น5มันมีระยะเวลา 1 เดือนกันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเพชรที่เราจะได้รับประมาณ 10,000 เม็ดนะครับผมหรืออาจจะมากกว่าอันนี้ผมไม่ได้นับรวมในส่วนของตั๋วนะครับโอเค อย่างต่อมาครับเราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีการอัปเดตมาหน่อยละกันนะครับผมสำหรับตัวละครในรอบนี้นะครับตัวที่ถูกอัปเดตมาประจำซีซั่นนะครับก็จะเป็นทั้งหมด 2 ตัวนะฮะก็คือตัวชาร์ลอตกับแมกนานะครับที่เป็นตัวประจำซีซั่นที่ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็น support สีเขียวกับ Attacker สีแดงมีบทบาทที่แตกต่างกันแบบอย่างเห็นได้ชัด ใครที่ชอบเล่นธาตุไฟหรือว่าสายเผาไหม้ครับก็ไปโฟกัสในส่วนของแมกนาได้เลย แต่ถ้าใครอยากเล่นสาย support นะครับหรือว่าต้องการตัวละคร support มาเพิ่มในทีมก็สามารถเล่นในส่วนของตัวละครชาร์ลอตได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญครับ มีการมาของตัวละครราชินีแม่มดกันแล้ว โอ้โห ตัวที่เรารอคอยนะครับ ก็ถูกอัปเดตเข้ามาให้เราอ่านข้อมูลกันแล้วนะทุกคน แสดงว่าในซีซั่นนี้ราชินีแม่มดมาแน่ และที่สำคัญครับ ตัวราชินีแม่มดครับ เป็น healer สายสีแดงเอามาเล่น combo กับแอสตาร่างครึ่งปีศาจโคตร OP บอกเลยว่าที่เราสับว่าเป็นล้านหรือว่า 2 ล้าน ถือว่าโหดแล้วใช่ไหมครับ คือถ้าเล่น combo กับราชินีแม่มดแอสตาร่างปีศาจจะเป็นตัวละครที่โหดมากๆเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันหน่อยละกันนะครับ ขอเริ่มในส่วนของตัวที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้น่าจะมาในบทบาทของตัว rate up นะครับในตู้นั่นเองสำหรับราชินีแม่มดนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ skill กันก่อนนะสำหรับตัวละครราชินีแม่มดนะครับในส่วนของ skill ที่1ครับมันจะมีเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลโดยจะทำการสร้าง damage เทียบเท่ากับ 5% ของ SP สูงสุดของศัตรูนะครับซ้อนทับกันได้สูงสุดอยู่ที่ 1 ชั้น และที่สำคัญครับ ยังให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 15%ของพลังชีวิตสูงสุดของตนเองกับพันธมิตรคลาส Defender นะครับสังเกตว่าเป็นคลาส Defender ซึ่งมันเหมาะกับแอสตาร่างครึ่งปีศาจมากๆครับ เพราะว่าแอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยเป็น Defender สาย damage นะฮะก็คือเนี่ยเด้งฮิวแรงแน่นอนครับ ปิ้วนี่เด้งนะครับโหโคตรดี ในส่วนต่อมาครับในส่วนของ skill ที่2ครับก็เป็น skill all round ของราชินีแม่มดนะครับ นอกจากจะมีเลือดไหลครับ มีเพิ่มในส่วนของการติดพิษแล้วก็เผาไหม้มาด้วยครับ ซึ่งโอกาสนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 50%นะครับที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องกับศัตรูนะครับเป็นระยะเวลา 2 turn นะครับ มาดูนะฮะติดกี่สถานะ หรือว่าจะเป็นการ random ปุ๊บ โอ้โห ติดทุกสถานะเลยเว้ย ดูดิ ทั้งเลือดไหลทั้งเผาไหม้ทั้งติดพิษ โอ้โห ครบจบในที่เดียวนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นคือในส่วนของ Ultimate Skill ของราชินีแม่มดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการดูดเลือดของศัตรูนะครับ แล้วทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลนะครับ ในส่วนของการดูดเลือดเนี่ยจะเป็นโอกาส 50%กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn และที่สำคัญครับกำหนดให้พันธมิตร 1 คนที่มีพลังป้องกันสูงที่สุดมีพลังชีวิต 30%ของพลังชีวิตสูงสุด ก็แสดงว่า ultimate เนี่ยเหมาะกับแอสตาเพราะว่าแอสตาครึ่งปีศาจเนี่ยเราจะเน้น combo กับตัวราชินีแม่มดเพราะว่าคือยิ่งเลือดน้อยนะครับเขาจะตีแรงและที่สำคัญครับแอสตาข้างครึ่งปีศาจเนี่ยเราจะต้องเน้นค่า def เพื่อที่จะสามารถสร้าง damage ให้มันรุนแรงได้นะครับโหครบเครื่องครับ นี่โอ้โห cutscene โคตรเท่ นี่โหราชินี อย่างแรงนะครับผม ติดเลือดไหลไปพร้อมโหติดทุกคนด้วย ถือว่าเป็นตัวที่ OP มากๆครับตัวนี้ คือถ้ามีแค่ตัวละครถามว่ามีการ์ดจำเป็นไหมเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ แต่เท่าที่ผมดูนะ คือตัวละครก็โอเคนะครับ จบแล้วนะครับ คือได้แค่ตัวมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ์ดกันหน่อยละกันครับสำหรับการ์ดราชินีแม่มดนะครับ ส่วนการ์ดนะครับจะเป็นการเพิ่มในส่วนของโถงโลหิตที่เป็น skill ที่2นะครับที่จะเพิ่มอีก1เอฟเฟกต์ขึ้นมาครับคือการลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับเลเวล4ให้กับศัตรูเป็นระยะเวลา2 turn ซึ่งการลดการได้รับการฟื้นฟูเนี่ยเป็นเลเวล4ซึ่งเป็นการลดที่เยอะมากๆครับ ที่เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มนะ แต่ถามว่าจำเป็นจะต้องมีไหม ถ้ามีได้ก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน passive นะ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเลือดไหลอยู่นะครับ มีโอกาส 40%ที่จะให้ผล buff เพิ่มพลังป้องกัน 70%เท่ากับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn ไม่ซ้อนทับกัน ซึ่งในส่วนนี้ครับ มันค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าเขาจะเพิ่มในส่วนของพลังป้องกัน 70% นะครับ ที่มีโอกาสอยู่ที่ 40%ในการติด ถ้าเราอัพเป็น 5 ดาวเนี่ยคือ 100%คือเราจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มอีก 85%ซึ่งมันโคตรเยอะ และจะทำให้แอสตาร่างครึ่งปีศาจในสับที 2-3 ล้านเลยก็ว่าได้นะครับผมอันนี้คือเป็นการ์ดที่สำคัญถ้าสามารถมีได้ก็จะดีมากๆครับ แล้วก็แนะนำว่าควรอัพดาวของเขาด้วย อันนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มนั่นเองนะฮะ อย่างต่อมาครับ นั่นคือในส่วนของตัวละครแจกฟรีนะครับ เราพูดถึงตัว rate up ไปแล้วนะครับ ตัวแจกฟรีในซีซั่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครวาเนสซ่านะครับ ชุดว่ายน้ำนั่นเอง ซึ่งเป็น Attacker สายสีเขียวที่จะเป็นตัวละครแจกฟรีประจำซีซั่นนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมร่วมกันด้วยนะครับ ในส่วนของรายละเอียด skill เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกเพราะว่าในส่วนนี้ผมเคยพูดไว้แล้วใน part ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญผมยังไม่ได้พาเพื่อนไปดูในส่วนของ skill อีก 2 ตัวละครนะครับสำหรับตัวซีซั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นแมกนาหรือว่าชาร์ลอตนะครับซึ่งทั้ง 2 ตัวนะครับเป็นตัวที่ มีบทบาทเด่นแตกต่างกัน ซึ่งในส่วนนี้ครับก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้ตัวละครและเล่นทีมในรูปแบบอะไรนั่นเอง ใน part ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเจาะลึกในส่วนของการรีวิวตัวละครทั้ง 2 ตัวนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ส่วนตัวแล้วตัวละครที่ผมจะทำการเลือกในซีซั่นนี้นั่นก็คือตัวละครแมกนาสายสีแดงนั่นเอง เลือกไปเลยครับ ปิ้ว เรียบร้อย ที่เดี๋ยวเราก็ไปทำการเลิร์น quest เดือนอะไรได้เลยนะครับผมสำหรับ part นี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ